บอร์ดกระดานฮ่า เดี๋ยวนะอยู่กับเพื่อนด้วย กูได้จูแกดูทรง เดี๋ยวได้จูอีกแน่ๆเกมนี้ ตัวอะไรเอ่ย คือถ้าเป็น Ghostface อะมุมนี้เรามองยากมากเลยนะ คืออับชีวิตเขา มีเยอะ ไอ้เหี้ยมันคือเมเยอร์ โอ้โห ไปนะลูกไปนะอย่ากลับมานะอย่าหวนกลับมานะไอเวท โอ้เมเยอร์ เป็นตัวเลยค่ะ คือมองเห็นไกลๆเลยหน้ากากสีขาวใส่ชุดแบบว่า เด็กช่าง เมเยอร์ <coughs> โอ้โห เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วดีนะมันไม่ค่อยขยันหาเหมือนฮิวบิลลี่ตัวเมื่อกี้ นี่คือเดินเอาเดินเอาเลยคือแบบ I want you เดี๋ยวถ้ามันเจอหน้าใครเตรียมตัวพับไม้ได้เลย ถ้ามันเป็นสายชาร์จเฟส3นะ คือจะได้พับไม้ทั้งวันนะบอกเลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาสิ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  ไม่เอาสิ ไมเคิลไม่ค่อยขยันเช็คไมเคิลไม่ค่อยขยันเช็คโชคดีโชคดีอุ้ยแต่เมื่อกี้มันก็วนอยู่นะวนตะขาบ คือที่เราวนกับที่มันวนมันต่างกันหน่อยนึงไง โอ้ดวงดีจัดๆเลยดีนะมันไม่เห็น คือถ้าเห็นเราอาจจะโดนเฟส3แล้วเราอาจจะโดนโนวันนอนไปเลยก็ได้ ดีแล้วดีแล้ว โอเคถ้างั้นร่วมด้วยเครื่องหนึ่ง <laughs> ไมเคิล กูบอก <laughs> คือตอนเนี้ยไมเคิลเมเยอร์น่าจะทำหน้าแบบ เฮ้ยมึงรวมหัวแกล้งกูอะ คือรวมหัวแกล้งมันจริงๆเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันเสร็จ3เครื่องเพราะ ไม่เอาหนูไม่เอาไมเคิลมึงไม่ต้องหลอกไฟกูอีเวนมึงไม่ต้องหลอกไฟกูโอ้โหมันมาเป็นตัวเลยมันมาเป็นตัวเลย หลบขวาซ้ายแซกขวาแซกแล้ววนเป็นวงกลมจังหวะนี้เข้าบ้านเข้าบ้านเร็วบ้านบ้านบ้าน Please just to help me help me มันไล่ผมแล้ว <laughs> โอ้โหแม่เดินมาเป็นตัวเลย โอ้โห ไมเคิลเมเยอร์ ไมเคิล โอ้โหมันมาเป็นตัว กำลังขับอยู่เลยหันมาโอ้โหหน้าขาวมาเลย โอ้ยเวน โอ้โห มันขยันจริงมันขยันจริง ไม่เอากระจุกผมหอมปะเนี่ยเรา เออซ่อมไปเลยมันมีกระจุกผมหอมกูจะไปรอเปิดประตู มันจะโนว่ามันจะตีแอะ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 คือมันนานเกินไปคือสำหรับไมเคิลเมเยอร์น่าจะนานเกินไป น่าจะมีกระจุกผมหอมอยู่ ถ้ามีของอันนั้นน่ะมันจะ ทำให้ชีวิตของเขานั้นเหมือนมีโนวัน24 ชั่วโมง บอกเลยใครจะเป็นผู้โชคดีดีกว่า เฮ้ยถ้าเคสวิ่งมาตรงนี้ไมเคิลอยู่แถวนี้เหรอโอ้โหแล้วท่อแม่งเกิดหน้าประตู คือเกมนี้เกมห่าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไม่มีแต้มจูฆาตกรไม่มีแต้มฮิวเพื่อนไม่มีแต้มหาอะไรเป็นเค้กฟรีเขาจ้า เอายังไงอะ ไปเถอะ ไปเถอะอันเนี้ย เขาไม่เสี่ยงกับชีวิตอันน้อยนิดอันนี้ได้ไหมอะ คิดว่าไมเคิลเขามีอะไรอะ เอาแล้ว เอาแล้ว <laughs> เคเดนสันตัวเล่นเนี่ยอะไรกันอยู่เนี่ยโอ้โหหมุนกันไปเอาไปเลยฟิวชั่นฟิวชั่น เหมือนเราว่างกันแต่จริงๆเขาอะ หมุนผิดหมุนผิดเอา โอ้โหมากันครบเลยวะ แล้ว พี่แกอยู่ไหนวะนะ เอาไปยังไงอ๋อ โอ้โหมากันครบเลย เมเยอร์ ได้แต้ม 9,000 นี่กูเล่นจริงปะเนี่ย